ชาวราศีมังกร ฝันถึงใคร
อืม
คนนั้นจะมีโชคมีลาภ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์นะครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ศรีค่ะ
อาจารย์จมื่นครับ 12 ราศีเซนส์แรงส่งท้ายปี 65 รับปี 66 นะครับ ปลายปี 65 ต้นปี 66 นี้นะครับ ดาวเกตุ ดาวมฤตยู ดาวราหู
ใช่ค่ะ
สัมพันธ์กันนะครับ ส่งผลตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายน 65 จนถึงวันที่ 23 มีนาคม 66 นะฮะ
ซึ่งต้องบอกกันว่าแต่ลัคนาราศีเนี่ยนะคะเซนส์ไม่เท่ากัน
ครับ
แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันอยู่แล้วในพื้นเดิม
ครับ
แต่ว่าในช่วงจังหวะที่เราทายเนี่ยแต่ละราศีนะคะคุณจะมีเซนส์เพิ่มนะคะ
ครับ
มากๆ บางเซนส์เนี่ยมันก็เป็นเซนส์จริง บางเซนส์นะคะ มันก็จะเป็นเซนส์หลอก ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเราจะพูดในคลิป แล้วยังมีนะคะ วิธีว่าถ้าเกิดว่าเป็นเซนส์หลอกเนี่ยเฮ้ยเซนส์หลอกหมายถึงอะไร หมายถึงว่าอาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่จริงนะคะ แต่เราจะทำให้เซนส์หลอกของคุณน่ะเป็นเรื่องจริง ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องดีๆ ติดตามนะคะ รายละเอียด แต่ละลัคนาราศีเนี่ยมีเซนส์ในเรื่องอะไรบ้าง แล้วจะทำให้เรื่องดีๆ อย่างเช่นเงินและโชคลาภนะคะ มันเป็นจริงได้อย่างไร
เซนส์ในที่นี้นะครับ ก็หมายถึงไม่ว่าจะเป็นความฝันลางสังหรณ์เดจาวู
อืม อืม
หรือว่าใจหาย
อืม
หรือว่า
อ่า
ความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายการขนลุกต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่
นั่นคือเซนส์เหมือนกัน
ถูกต้อง
นะครับ เซนส์ที่คุณสัมผัสได้จะเป็นเซนส์จริง เซนส์หลอกยังไงติดตามในคลิปเลยนะฮะ ก่อนรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ตอนนี้ช่องของเรามีปุ่มขอบคุณด้วยนะครับเป็นรูปหัวใจอยู่ด้านล่างนะครับ
อืม อืม
กดปุ่มขอบคุณเพื่อสนับสนุนทีมงานและเป็นกำลังใจให้กับทีมงานโหราวิวัฒน์เราได้นะครับ
ของต้องมีปี 2566 นะคะ โหราวิวัฒน์แนะนำนำเสนอ
ครับผม
หนังสือบ้าน 12 ราศีค่ะ จัดบ้านรับดวงดี 12 ราศีสามารถจัดบ้านได้ด้วยตัวเองค่ะหนังสือบ้าน
ครับ
12 ราศีนี้นะคะ
ครับ
ก็เขียนโดยท่านอาจารย์พัฒนาพัฒนาสิริค่ะ สุดยอดโหราจารย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการวางดวงฤกษ์ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจสั่งซื้อหนังสือบ้าน
ครับ
12 ราศีอาจารย์พัฒนาพัฒนาสิรินะคะ สามารถติดต่อเราทีมงานโหราวิวัฒน์ได้ทาง inbox เลยค่ะ ติดต่อสั่งซื้อรับมงคลนี้ไปเป็นมงคลทุกบ้านรับปีใหม่ปี 2566 นี้ได้เลยนะคะ
เรามาต่อกันที่ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะว่าเซนส์ของคุณนะคะ
ครับผม
ในเรื่องแรกจะมีเรื่องอะไรบ้าง
เรื่องแรกของชาวราศีมังกรก็คือเซนส์เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ
โอ้โห
ชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายน
อืม
65 ถึงวันที่
อืม
23 มีนาคม
อืม
66
อืม
เซนส์เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภชัดมาก
เท่าไหร่อาจารย์จะเบิดให้
ถี่มาก 100% ชัดแบบ 100% จริงด้วย
จริงด้วย 100% โอ้โห
ซึ่งไม่ได้จริงแค่ตัวเองนะ
มาฮะ
สมมุติชาวราศีมังกรฝันว่าตัวเองจะมีโชคมีลาภ
อือหือ
ก็จะมีโชคมีลาภ
อือหือ
แต่จะเรื่องอะไรนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง ชาวราศีมังกร ฝันถึงใคร
อืม
คนนั้นจะมีโชคมีลาภ
อ๋อ
ฝันถึงคนตายไปแล้ว
อ่า
คนตายก็จะไปให้โชคให้ลาภ
โอเค
แต่โชคลาภนั้นจะเกิดกับญาติของคนคนนั้น
อ่าโอเค
สมมุติว่าชาวราศีมังกรฝันเห็นบรรพบุรุษของตัวเอง
อืมอืม
โชคลาภจะเกิดกับตัวเอง
โอเค
ฝันเห็น อันนี้ชัดเจนเลยนะ
อืม
ถ้าชาวราศีมังกรฝันเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองบรรพบุรุษที่เป็นบุรพกษัตราบุรพกษัตรีหรือบรรพบุรุษที่เป็นคนมีชื่อเสียงในบ้านเมือง
อืม อืม
เรื่องดีๆหรือโชคลาภนั้นจะเกิดขึ้นกับบ้านกับเมือง
อืม
มันใหญ่ขนาดนั้นเลยนะ
โชคลาภเนี่ยโอเคแหละมันจริงแหละมัน 100%ด้วยนะคะเพราะงั้นเราแบบว่าการันตีเลยเราอยากได้ 200
มันจริงแน่ๆครับ ครับ
<laughs> ร้อยไม่เอาเราจะเอา 200 <laughs> ต้องทำไงอาจารย์จมื่น
อ่าอ่าอ่า ครับ โอเคสิ่งแรกที่ควรทำนี่มันอาจจะดูขัดกันหน่อยนะ
อืมอืม
นั่งสมาธิ
โอเค
นั่งสมาธิทำจิตให้นิ่งให้นิ่งเพื่ออะไรรู้ไหมครับ
ถูก เซนส์จะได้นิ่ง
เชื่อเพื่อเซนส์จะได้นิ่ง
ถูกต้อง
และ โชคลาภจะได้ชัดเจนเป็นภาพ่ชัดๆมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช เออ
การสวดมนต์
โอเค
นะครับการสวดมนต์โดยเฉพาะการสวดมนต์เสร็จปุ๊บแล้วก็อุทิศบุญกุศล
อ่า
ให้กับเทวดาประจำตัวของตัวเอง
โอเค
อย่างแรกเลยแล้วก็อย่างอื่นก็ไล่ต่อไปจนไปถึงเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลาย
โอเค อ่า
นะครับอันเนี้ยชัดเจนแล้วก็เวลาไปไหว้หรือว่าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ตาม
อืม
ให้อุทิศบุญกุศลให้กับเทวดาที่ปกปักรักษาณที่นั้นๆ
สถานที่นั้นอ่า
นะแล้วก็อุทิศให้กับเทวดาประจำตัวของเราเองด้วย
โอเค
ทุกครั้ง
อ่า
นะเพื่อเสริมให้เซนส์เราชัดขึ้นแม่นขึ้น
อ่าโอเคนะคะอ่ะ
ครับผม
เรามาดูนะคะหัวข้อที่2ก็คือ
ครับผม
เซนส์เกี่ยวกับอดีตชาตินะคะชาติไหนชาติไหนชาติไหนก็ไม่รู้นะที่ผ่านมานะคุณจะมีเซนส์เป็นพิเศษนะคะเราแบบว่าเราเคยเกิดเป็นนู่นนี่นั่นใครก็แล้วแต่มีความรู้สึกนี้นี้นะคะ
อืมครับ อืม ครับ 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 อือฮึ
มันจะมาเป็นพิเศษนะคะ
ครับ
แล้วอาจารย์ศรีก็ให้
70
70% ก็คือจริง 70% เพราะงั้นโอเคนะถ้ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าผ่านไปแล้วแล้วรู้เฉยๆ
อืม
เราก็ปล่อยวางแต่ถ้าเป็นเรื่องที่แบบว่าฝันแล้วเศร้าหรือมีเซนส์แล้วเศร้า
อืม
คุณก็ทำบุญนะคะอุทิศอะไรให้เขาไปถ้าสามารถล่วงรู้ชื่อหรือใครใครใครคุณก็ตามนั้นได้เลยจัดไปเลยชื่อนามสกุลนี้ขอบุญอุทิศถึง
ครับ อ่าครับ อืม อ่าครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบรรพบุรุษของเราเข้ามาให้โชคให้ลาภอ่ะอันก็เหมือนกันทำบุญให้ท่านนะอุทิศให้ท่านนะคะแล้วก็มันเซนส์เนี้ยค่อนข้างจะเขาเรียกว่า 70% เพราะฉะนั้นความจริงอ่ะมันก็คือเหลืออีกแค่นิดหน่อยเพราะงั้น
อืม
เราต้องการให้มันเต็มร้อยถ้าเกิดว่ามันไม่ได้สัมพันธ์ที่แบบเฉพาะเจาะจงอย่างที่อาจารย์ศรีพูดไปเมื่อกี้เราจะต้องไปมูอะไรให้มันแบบเต็มร้อยไปเลย
อ่า โอเค อย่างกรณีเซนส์ที่เกี่ยวกับบรรพบุรุษหรือว่าอดีตชาติของชาวราศีมังกรนะครับ
อืม อืม
ไม่ได้มาแค่ในรูปความฝันบางครั้งอาจจะมาให้เห็นแบบตาเนื้อเลยก็ได้ใช่นะครับ
อืม ตัวเลยเหรอ อืม
เราก็ต้องดูว่ามาในรูปลักษณ์ที่สวยงามหรือว่ามาแบบเห็นแล้วไม่สบายตา
อืม
หรือมาในกลิ่นที่ ชวนชื่นชมหรือมาในกลิ่นที่ชวนสะอิดสะเอียน
อืม อืม
เราก็จะทำบุญในสองสถานสองรูปแบบ
โอเค
ถ้ามาในรูปแบบที่สวยงามหรือว่าหอมกลุ่นหอมฟุ้งมา
อืมดีดี
คุณอุทิศบุญณเดี๋ยวนั้นเลย
อ่า
อุทิศบุญให้บรรพบุรุษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังจะมาให้พรเราอุทิศ
อ่า โอเค
ทันทีแต่ถ้ามาในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่ตรงกันข้าม
อ่า เหมือนเขาอยากได้เหมือนเขามาขออ่า
ใช่ อุทิศบุญเหมือนกัน
อือฮึ
ทันทีเหมือนกันแต่ให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือสัมภเวสีวิญญาณเร่ร่อนดวงใดก็ตามที่กำลังเดือดร้อนและต้องการความช่วยเหลือ
อืม อืม อ่า
ลูกขออุทิศบุญด่วนนี้ให้กับท่านผู้นั้น
อืม
เดี๋ยวนี้บัดนี้
โอเค
ที่มีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ที่มีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
อ่าเหมือนอวยพรเขา
เดี๋ยวนั้นทันทีใช่ครับอันนี้ไม่ค่อยได้เจาะจงเท่าไหร่
โอเค อือฮึอืม
นะครับ เพราะว่าอะไรไหมเพราะจริงๆอะดีอยู่แล้วการคนเราที่มีสื่อมีสัมผัสตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นบวกเป็นลบมันเป็นโอกาสให้เราได้ทำความดีโอกาสให้เราได้ทำบุญ
อืม อืม อือฮึ อืม ถูกต้อง อืม
ครับผม
อ่ะมาดูหัวข้อที่สามนะคะ
ครับ หัวข้อที่3เซนส์ที่เกี่ยวกับบริวาร
โอเค
ครับอันนี้ก็จะเน้นบริวารที่เป็นอายุน้อยบริวารที่อยู่ในครอบครัว
อืม อืม
ลูกเด็กเล็กแดงหรือว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่เราดูแล
อืม
ที่อยู่ในบ้านอันนี้จะตีกรอบหน่อยว่าคนในบ้านเรา
โอเค
นะครับเซนส์ที่เกี่ยวกับบริวารตรงนี้ มันจะเน้นไปในเซนส์ที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพล้วนๆสุขภาพล้วนๆรวมถึงการวิตกกังวลเกี่ยวกับตัวบุตรหลานบริวาร
อืม อ่าอาจารย์จมื่นให้
ครับผม ให้ 50%
อ่า
จริง 50 หลอก 50ในมุมจริงมักจะไปจริงในเรื่องของสุขภาพ
ก็แสดงว่าครึ่งครึ่งนะคะ อืม
ในมุมไม่จริงในมุมที่หลอก มักจะอยู่ในมุมของเรื่องที่เกี่ยวกับความคาดหวังความวิตกกังวล
อืม วิตกกังวลเองเครียด
ใช่คิดไปเองใช่ครับ
อ่าข้อนี้ต้องแก้ไหมต้องเสริมไหม
ควรต้องเสริมในเรื่องของสุขภาพเป็นหลัก
อ่า โอเค
นะครับโอเคแหละการนั่งสมาธิต้องเข้ามาแล้ว
อืม
2ทำบุญนะครับ เกี่ยวกับเด็กๆทำบุญกับสถานศึกษา
อืม
เด็กกำพร้า
อืม
ถ้าอย่างกรณีเด็กกำพร้าเราจะยกตัวอย่างที่หนึ่งที่เราจะไปทำกันบ่อยๆที่วัดบ้านอ้อใช่วัดบ้านอ้อที่ปากหายอยุธยาเนี่ยครับเราจะไปกันบ่อยเนี่ยครับ
อยุธยา อ่า โอเค อันนี้ครบ
แบบเนี้ยครบเลย
อ่า
วัดเอาเด็กมาอุปการะส่งเสียเลี้ยงดูเนี่ยเราไปร่วมบุญไปเสริมบุญตรงนั้นน่ะจะเสริมเกี่ยวกับเรื่องบริวารของชาวราศีมังกรได้อย่างดี
เรื่องสุดท้ายนะคะมาดูเรื่องสุดท้ายเซนส์คุณจะเกี่ยวกับเรื่องเงิน
ครับ อืมครับ อืม
แล้วก็ข้องเกี่ยวกับบรรพบุรุษด้วยนะคะเพราะว่ามันเชื่อมโยงกันแสดงว่าหนึ่งอ่ะถ้ามองในแง่ร้ายสุด
อ่าครับ
เงินมรดกไหมเงินที่ควรจะได้ที่คือนานแล้วอ่ะอะไรก็แล้วแต่ที่มันผ่านมาแล้วมันไม่ได้แต่ว่าตอนเนี้ย
อืมครับ ครับ
มันจะกลายเป็นว่ามันจะได้ตอนนี้แหละนะคะคุณก็จะมีเซนส์ขึ้นมาเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยมันคือ50-50โอเคถ้าเป็นในโหมดของบรรพบุรุษเราก็ต้องทำบุญอุทิศบุญให้ท่านถ้า
อืม ครับ ครับ
เซนส์ของเราแบบว่าชัดๆเลยว่าคนนั้นคนนี้ก็ตามนั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินแล้วต้องการเสริมให้มันแบบ 50อะอาจารย์จมื่นเราอยากได้100อะต้องทำยังไง
ครับ โอเค โอเค
อ่า
อย่างกรณีเซนส์เกี่ยวกับเรื่องเงินแล้วก็เกี่ยวกับบรรพบุรุษ
อ่า
สมบัติเก่าสมบัติดั้งเดิม
อืม
สมบัติในอดีตชาติ
อ่า
อย่าง
ขอเบิกได้ไหม <laughs> เออ
ใช่จริงๆ จริงๆ
เออ
เรื่องพวกนี้อย่างที่ผมจะแนะนำอยู่เรื่อยๆสมมุติว่าเราติดขัดเรื่องเงินอุทิศบุญกุศลก่อนให้กับเทพเทวาประจำตัวเทพเทวาทั้งหลาย
อืมอืม อืม อ่า
นะครับ16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาล
อืม
อุทิศบุญกุศลถวายบรรพบุรุษบรรพสตรีถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอุทิศให้คุณบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์เจ้ากรรมนายเวรญาติพี่น้องอะไรก็ว่าไป
อืม อืม อ่า
ถวายเสร็จปุ๊บลูกขอบารมี เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์พ่อปู่ฤาษีทั้งหลาย
อืม อืม
พญานาค ท้าวเวสสุวรรณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพ
อืม โอเค
ลูกขอเบิกบุญกุศล
อือหือ
ที่ลูกได้สร้างได้กระทำ
อืม
ไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติชาติใดภพใดก็ตาม
อืม อือหือ
ลูกขอเบิกมา เพื่อชดเชยชดใช้
อืม
กับสิ่งที่ลูกได้ติดขัดอยู่ณขณะนี้ถ้าลูกชดใช้เจ้ากรรมนายเวรสมควรแก่ที่ที่ลูกได้ชดใช้แล้วลูกก็ขอเบิกบุญกุศลดั้งเดิมที่ลูกมี
อืม อ่า
เพื่อมาใช้ในชาตินี้
โอเค
เดี๋ยวนี้
เบิกเงินมาเลย
ส่วนบทอะไรนั่นน่ะถ้าใครอยากได้ก็ค่อยมาขอหลังไมค์เอา
โอเค
นะครับนี่คือสิ่งที่ทำเกี่ยวกับ บรรพบุรุษ
โอ
หรือถ้ามีเซนส์ ฝันเห็นสถานที่เก่าๆหรือที่ที่เราเคยไปแต่ต้องบอกก่อนว่าเราฝันแล้วเราปิติ
อืม อืม อืม
เราเหมือนเรากลับมาบ้านเก่าเราเนี่ยมันต้องอารมณ์นี้เลยนะ
อืม อืมอืม
กลับมาบ้านเก่าเรากลับมาหาพ่อหาแม่หาลูกหาหลานเรา
อืม
ไปสถานที่นั้นๆไปอุทิศบุญที่นั่นไปขอเบิกทรัพย์เบิกสมบัติของเราที่นั่นกลับมา
อืม อืม โอเค
คุณจะได้ทรัพย์ได้สมบัติในภายหลัง
อ่าโอเคนะคะอ่ะชัดเจนเนาะนะคะเพราะฉะนั้นขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะบุญเก่ากลับมานะคะขอให้สมบัติเก่าของคุณกลับมานะคะขอให้คุณมีโชคมีลาภเยอะๆเลย
นะครับ ครับ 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 ขอให้ความฝันของชาวราศีมังกรฝันแล้วแม่นฝันแล้วเฮงฝันแล้วปัง
อ่า
ฝันแล้วมีโชคมีลาภนะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายเกื้อหนุนอำนวยอวยชัยให้ชาวราศีมังกรประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องครับ หากท่านใดสนใจตรวจดวงชะตาแบบส่วนตัวเจาะลึกกับทีมงานโหราวิวัฒน์นะครับท่านสามารถติดต่อได้ทาง LINE แอดโหราวิวัฒน์ได้เลยครับ
ฝากติดตามนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ